เมื่อกังฟูจีนพยายามจะโกงมวยไทยครับ โดยที่ถึงขนาดต้องว่าต้องต่อเวลาพิเศษครับแหมงานนี้จะเป็นยังไงครับนี่ครับ เปิดตัวมาก่อนเลยครับนี่คือนักคิกบ็อกซิ่งชาวจีนครับ ชื่ออูเหยาเฟยครับ โดยเจอกับไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงครับ ทั้งคู่ครับเจอกันวันที่ สาม ครับ เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ที่รายการอูหลินเฟิงครับ อูหลินเฟิง World Champion สองพันสิบห้า ครับ ที่ประเทศจีนครับมาครับ เปิดมายกที่หนึ่งเลยครับ ในทางด้านของหยูเหยาเฟยครับ ใช้กางเกงสีขาวครับ สกรีนของแฟร์เทคเลยครับ ไซโยงนี่กางเกงสีน้ำเงินครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับแหมมียักคิ้วใส่ครับไซโยกครับเตะซ้ายไปที่หนึ่งสองครับไซโยก อืมกระโดดสลับขาเตะครับทางด้านของอูลินเฟิงครับ แหมหยูเหยาเฟยครับหยูเหยาเฟยครับ แข่งซ้ายครับไซโยกเมื่อสักครู่ ถีบขวาหน้าไปก่อนครับทางด้านของไซโยกครับ หยูเหยาเฟยพยายามที่จะหาช่องในการเข้าทำแข้งขวามาครับหยูเหยาเฟยซ้ายคืนครับเจอหมัดขวาเข้ามาครับอย่าเล้าๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆคืออย่าประมาทครับแหมมีแอคท่าด้วยนะครับทางด้านของหยูเหยาเฟยผู้นี้ครับ ไซโยครับต้องยับขู่ไว้ก่อนครับขยับเดินมาครับ แข้งซ้ายครับไซโยครับ หยูเหยาเฟยถอยออกมาก่อนครับแข้งขวานี้หลุดครับหยูเหยาเฟย เรียกหยูแล้วกันครับอายุครับแหมเรียกสั้นๆง่ายๆครับ จังหวะนี้ครับไซโยเข้ามาแข้งซ้ายโอ้โดนถีบจังหวะนะครับทำลายจังหวะจากท่านของอายุครับไซโยกหนึ่งสองอายุหนึ่งสองสามครับแหมหมัดมาหมัดคืนครับไม่คิดเยอะครับเดินเข้าหาถีบขวาครับอายุครับอายุเข้าไปล็อกไว้ก่อนครับหมัดเจอทุบคืนเหมือนกันครับทุบมาทุบคืนไม่โกงครับ แหมหน้าตานี่เอาเรื่องร้อยพอได้ครับทำพี่พอได้ครับทางด้านของแหมยูครับอายุ ไซโยครับขยับมาก่อนครับอายุนี่ยกขาคู่ครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับจากไซโยก อายุเดินออกมาครับหมัดขวาครับอายุเจอหมัดขวาคืนจากทางด้านของไซโยกครับ ถีบซ้ายหน้าครับทางด้านของอายุครับ จังหวะนี้ขยับเข้าหาครับทางด้านของไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงผู้นี้ครับไม่ธรรมดาครับดีกรีนี่ทั้งแชมป์ราชดำเนินแชมป์มวยสยามอ้อมน้อยครับแชมป์ลุมพินีก็เก็บมาแล้วนะครับ เคยได้แชมป์ไทยไฟท์นะครับแล้วก็เรียกว่าเคยได้แชมป์ของ สภามวยไทยโลกครับ World Muay Thai Council ครับเคยได้แชมป์ของ Martial Arts Sport Association นะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นแชมป์ของ World Muay Thai Organization ด้วยนะครับ แหมมาดูครับจังหวะนี้ครับมาเจอกันทั้งของ นี่ครับนักกังฟูชาวจีนครับที่มาชกคิกบ็อกซิ่งครับทางด้านของหยูเหยาเฟยครับ ดูว่างานนี้จะไปยังไงครับ จังหวะนี้ครับพยายามขยับเดินเข้าหาครับอายุครับอายุหมัดขวามาครับอืหมัดซ้ายนี่วุดไปนิดนึงครับอายุครับหมัดมาหมัดคืนครับระวังครับอย่าอย่าลกลกครับเดี๋ยวพัดพกดังพึงครับแหมอย่าลกลกก็คืออย่าล้นลานครับเดี๋ยวหล่นตึงครับหมดยกที่หนึ่งครับ พักกันก่อนครับ มาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับหวดแข้งซ้ายไปครับเจอหมัดขวาซ้ายขวาคืนครับแล้วหมัดขวาอีกทีครับแหมถึงกับลื่นครับพื้นลื่นจังหวะนี้ถีบซ้ายดักได้สวยครับทางด้านของอายุครับเจอหนึ่ง สอง สามคืนครับทางด้านของไซโยครับแข้งซ้ายไซโยเจอหมัดขวาของอายุครับ แหมแล้วดูจังหวะนี้จังหวะสลับขาเตะครับดูครับอืมสวยงามครับ แหมดีกันไว้ได้ครับลานี่ครับเรียงเกิมครับสาวๆสวยๆครับใส่ชุด อย่างสวยงามครับ เอาละครับมาต่อกันยกที่สองเลยดีกว่าครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายไปครับไซโยกเจอหมัดขวาคืน เข้ามาแคบแข้งมาเจอหมัดคืนหมัดหนึ่งสองสามสี่โอรัวหมัดเข้าใส่ยังไม่หยุดยั้งครับอือทางด้านของแม่อายุครับ แม่ห้าวเหลือเกินครับอายุครับร้อยครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับแม่ร้อยนัดครับร้อยนัดร้อยนัดจัดไม่พักสัตว์ไม่หยุดฉุดไม่อยู่สู้ไม่ถอยสอยให้ร่วงกันไปข้างหนึ่งเลยครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของอายุครับไม่มีวันเกรงครับ ไซโยก็ปักหลักสู้ครับ ขยับเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับไซโยกเจอหมัดขวาอายุครับ ขยับเดินเข้าหาครับ แม่ เอาละครับเล็งไว้ก่อนครับหาชั้นหาจังหวะนะฮะในการเข้าทำครับ ไม่แคบไม่รีบครับหนึ่งสองครับอายุครับเจอหมัดขวาซ้ายคืนครับจากไซโยกอัดลำตัวครับอายุอัดลำตัวคืนครับไซโยกแล้วตามขึ้นบนครับแหมมีกลางมีบนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับเจอหมัดขวาคืนครับฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาครับด้านของไซโยกครับ อายุเตะจอขามาเจอแข้งลำตัวคืนครับหมัดมาหมัดคืนแต่คล่อมไปหน่อยครับ ล็อกไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยครับนี่ครับประชาชนชาวจีนก็มาดูชมมวยไปด้วยกันครับ จังหวะนี้ครับหยับขวาขึ้นไปก่อนครับทางของไซโยครับ อายุนี่ป้องกันตัวไว้อย่างดีครับใส่หมวกกันน็อกไว้ครับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจตั้งด่านเดี๋ยวโดนจับปรับนะครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับไซโยก แข้งขวาไม่ถึงครับอายุครับไซโยกเดินเข้าหาแข้งซ้ายขึ้นบนครับ หมัดมาเจอขวาคืนครับ หยับซ้ายมาเจออัดลำตัวคืนไปครับแหมหนึ่งผางอย่างร้อยครับหมัดขวานี้แหมวืดไปหน่อยครับหนึ่งสองมาเจอหมัดซ้ายคืนครับ ซ้ายขวาครับทางด้านของอายุครับแหมหมัดมาหมัดคืนครับระวังครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนเจอเข่าซ้ายครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งนี้เขาได้หนึ่งครั้งครับหมัดขวาครับทางด้านของไซโยครับซ้ายอัดลำตัวครับไซโยกแข้งซ้ายครับไซโยกหมัดขวาซ้ายครับไซโยกครับหมัดซ้ายคืนจากอายุโอรัวหมัดเข้าใส่แหม ร้อยนัดครับร้อยนัดครับร้อยแรงแกงส้มปลากระบอกใส่ยานัดด้วยครับจังหวะนี้ยานัดแปลว่าสับปะรดนั่นเองครับ ขยับเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับเจอหมัดคืน ระวังครับอย่าเหลาๆครับแข้งซ้ายครับทางด้านของไซโยครับ ขู่ไว้ก่อนครับอายุนี่เป็นเกมถอยครับแหมยกที่หนึ่งนี่ยกแรกนี่บุกอย่างเดียวครับยกนี้มาเกมถอยครับอายุครับ กรรมการแยกออกมาครับ ขยับเดินหาครับ ขู่ไว้ก่อนครับ ขำไว้ก่อนครับ มองหาจังหวะครับมาซ้ายเปิดไปก่อนครับไซโยครับ มาซ้ายอืมตามด้วยเข่าซ้ายครับไซโยครับแข้งซ้ายไซโยกหมัดขวาแต่คล่อมไปหน่อยครับอายุครับ ล็อกไว้ก่อนล็อกแบบนี้กรรมการต้องแยกครับ แหม่จังหวะนี้ขยับเดินเข้าหาครับหมัดมาครับคืนไม่ถึงครับ ขยับเดินหาครับแหม่จะตอกส้นครับแต่ไม่โดนครับ ทางด้านของอายุครับ หมัดคล่อมไปหน่อยครับล็อกเอาไว้ครับ ล็อกแบบนี้กรรมการต้องแยกครับถีบซ้ายหน้าอุ้ยเกือบไปครับเกือบยักหงายครับเจอแข้งซ้ายคืนครับจากไซโยครับ หมดยกพอดีครับ เอาละครับมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับดูครับหมัดขวานี้ติดการ์ดครับเจอซ้ายไปเออเจอขวาไปครับหนึ่งผางแล้วขวาคืนเหมือนกันซ้ายโอ้ลูกนี้ครับโดนเหมือนกันครับทางด้านของไซโยครับหน้าสะบัดครับแล้วคืนหมัดขวาทันทีครับแล้วนี่คือจังหวะที่รวมหมัดเข้าใส่ครับ อือหือรัวอย่างกับปืนกลครับจังหวะนี้ครับโอ้ยโดนเข้าปลายคางครับแต่ไม่เต็มหมัดครับ จังหวะนี้หมัดซ้ายเข้ามาเหมือนกันครับแหมอ้อมกาดมาเลยครับหมัดซ้ายโดนหลังหูครับเจอขวาบ้องหูไปครับ และนี่คือสาวๆริงเกิลครับกับชุดสีเหลืองของเธอครับ เอาละครับตัดมาเลยดีกว่าครับ ยกที่สามว่ากันต่อครับ ที่ประเทศจีนครับรายการอูหลินเฟิง World Championship สองพันสิบห้า ครับ หรือถ้าแปลเป็นปีก็บวกห้าสี่สามเข้าไปครับก็จะได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ขยับเดินเข้ามาครับ อืมอัปเปอร์คัตขวาตามด้วยซ้ายครับ ทางด้านของไซโยครับ อายุแหมจ่ายยกเท้าตอกส้นครับจังหวะไม่ได้ครับเจอแข้งซ้ายจากไซโยครับโอหมัดขวาอายุครับไซโยกล็อกไว้ก่อนครับ อืมขยับเดินมาครับแข้งขวาเตะพับในครับทางด้านของอายุครับ ไซโยกเดินเข้าหาครับจังหวะนี้หมัดซ้ายครับแหมไกลไปหน่อยครับอายุถอยไวครับอายุถอยไว หมัดซ้ายมาครับอายุเจอขวาคืนครับ ขยับเดินหาครับ อืมนี่ครับอัปเปอร์คัตขวาครับเจอฮุกขวาคืนครับแข้งซ้ายครับสาดสูงครับทางด้านของไซโยกครับ เดินเข้าหาหมัดคล่อมไปหน่อยครับ แล้วก็ล็อกไว้ครับล็อกไว้กรรมการแยกครับแหมผู้ชมบอกว่าอย่าล็อกเยอะครับสู้หน่อยครับแข้งซ้ายหนึ่งผาครับขวาเตะพับในครับ ถีบซ้ายหน้ามาครับทางด้านของอายุครับซ้ายหน้าครับอายุครับถีบมาครับ ทางด้านของไซโยกเดินเข้าหาครับอัปเปอร์คัตขวาครับไซโยกล็อกไว้ก่อนครับ ผลักออกมาครับ เดินชนครับผลักออกมาครับ สร้างระยะสร้างระยะไม่ให้เขาไปชิดตัวได้อย่างง่ายๆครับแข้งซ้ายไปครับไซโยก หมัดแหม่คล่อมไปหน่อยครับจังหวะนี้หนึ่งสองไซโยกครับตามด้วยแข้งซ้ายครับอายุคว้าขาอายุคว้าขาจะทำอะไรครับกรรมการแยกครับแหม จะจับทุ่มหรืออย่างไรครับเมื่อสักครู่ ขยับเดินหาครับทางด้านของไซโยกครับ ไม่มีเกรงไม่มีกลัวครับเดินบทเข้าไปครับ แหมล็อกเอาไว้ก่อนครับ ล็อกแบบนี้กรรมการต้องแยกครับถือว่าเป็นการพักหายใจครับแข้งขวามาครับเจอซ้ายคืนครับหมัดขวามาเจอหมัดคืนเหมือนกันครับโอ้ฮุกซ้ายครับเจอหมัดคืนแหมเอาเข่าซ้ายอีกทีครับหนึ่งพางครับทางด้านของไซโยครับ อัปเปอร์คัตซ้ายครับ อืม กรรมการแยกออกมาก่อนครับ หมัดซ้ายครับไซโย ขวามาคืนมาครับขวาคืนเหมือนกันครับเอาเจอแข้งซ้ายคืนครับเอารัวอาวุธเข้าใส่เข่าขวามาครับไซโยกต้องล็อกไว้ครับจังหวะนี้ เอาละครับ แยกออกมาครับว่ากันใหม่ครับ ขยับเดินหาครับ เวลายังมีโอกาสยังมีสู้ต่อไปครับ จังหวะนี้ว่าอย่างไรดีครับ เหยียบขวาไปก่อนครับมาซ้ายลำตัวครับแหมถึงกับตัวงอครับทางด้านของอายุครับ อายุแหมเริ่มเริ่มเริ่มหมดแรงหรือเปล่าครับอายุครับ ดูลักษณะพลือโชครับอายุครับพลือโชคือแปลกๆครับแข้งซ้ายครับทางด้านของไซโยกครับเหยียบซ้ายนี้ไม่ถึงครับอายุ ซ้ำหมัดซ้ายขวาครับทางด้านของไซโยกแล้วล็อกเอาไว้ครับ อายุเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายขวาซ้ายแหมแต่คล่อมไปหมดครับ มันคล่อมมันวืดมันวาดมันเฉียดมันฉิวไปหมดครับทางด้านของอายุครับ แข้งซ้ายครับเจอมาซ้ายคืนหนึ่งสองคืนเหมือนกันครับทางด้านของอายุครับทางด้านของไซโยกก็คืนไปครับเมื่อสักครู่ครับอู้หมัดขวาไซโยกครับแหมแข้งซ้ายไซโยกครับเอาละครับ ระวังครับอย่าลาวๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ จังหวะนี้อายุเดินเข้าหาเจอแข้งซ้ายไซโยกครับอ่ะหมดยกพอดีครับ ผ่านไปแล้วสามยกครับ แล้วดูครับ นี่ครับคือเขาก็โดนเราก็โดนครับแต่เหมือนของเราได้มากกว่าครับดูครับหมัดนี้เราเข้าครับของเขาคล่อมครับ แล้วดูครับจังหวะสามหมัดเขาใส่ครับแหมคล่อมไปหน่อยครับแล้วมาดูการตัดสินของกรรมการครับ ถ้าตามสายตานี่เหมือนของเราได้เปรียบกว่านะครับ แล้วดูครับคือเป็นเสมอเฉยเลยแล้วนี่ปรมาจารย์กังฟูมานั่งดูยิ้มแฉ่งเลยครับจังหวะนี้ครับ อืม ต้องต่อพิเศษครับอีกหนึ่งยกครับ แม่ สงสัยสาวว่าครับสาวว่าสาวว่าแปลว่าสงสัยนะฮะสาวว่าว่า อยากชนะนะครับทั้งที่แหมดูแล้วมันไม่น่าจะใช่ครับ อืม ก็ให้มาเสมอครับก็เคารพการตัดสินใจครับ ก็มาดูกันต่อต่อยกพิเศษครับจังหวะนี้ครับ เก็บเดินหาครับแหมหมัดขวาไปครับถึงกับเซครับ เดินหาครับอืมจัดสลับขาเตะไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายหนึ่งผางเข้าให้ครับจังหวะนี้แข้งซ้ายหนึ่งผางโอ้เจอหมัดขวาเข้าไปอีกครับอายุเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าครับเข่าซ้ายครับไซโยก อายุต้องผลักออกมาครับอายุถีบซ้ายไซโยกปัดทิ้งไปไซโยกหมัดขวาครับอืมเข่าซ้ายครับไซโยกครับอายุได้แต่กอดเลยครับ นี่กรรมการบอกอย่ากอดเยอะครับนะอย่ากอดเยอะนะน้องบ่าวนะเดี๋ยวโทรเตือนนะอ่าแข้งซ้ายครับทางของไซโยกครับ อืมหมัดซ้ายลำตัวครับไซโยกครับอายุนี่แหมเริ่มต่อยเรียกว่าคล่อมไปวืดมาครับแข้งซ้ายครับไซโยกเข้าไปหนึ่งผาง อายุเดินเข้าหาครับจังหวะนี้หมัดขวาไปก่อนครับทางของไซโยกครับ อืมสลับไม่ถึงแต่เจอหมัดตามไปครับแหมมีลูกแถมครับ แหมพี่เลี้ยงบอกเอาเลยครับเอาเลยครับแหมจังหวะนี้หมัดหนึ่งสองสามสี่มาครับแต่วืดไปครับ ล็อกเอาไว้ครับแหม ทางนั้นของอายุครับ แหมพี่เลี้ยงลุ้นเหลือเกินครับจังหวะนี้ เหยียบขวามาครับทางนั้นของไซโยกแข้งซ้ายครับไซโยก หมัดขวาไม่ถึงครับเจอเข่าซ้ายไปหนึ่งพางหมัดขวาอัดลำตัวครับทางนั้นของไซโยกครับ อายุนี่ต้องกอดไว้เลยครับ แล้วดูครับยกนี้ครับเหมือนทางด้านของไซโยกนี้ก็จะได้มากกว่าเหมือนกันครับ แหมอยากรู้เหลือเกินว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเข่าซ้ายครับไซโยก หมัดซ้ายครับไซโยกครับ อายุว่าพลือครับอายุว่าพลือ อายุอายุไม่ทำไรครับอายุไม่ทำไร อายุนิ่งไปแล้วครับจังหวะนี้หมัดคล่อมมาครับอายุครับอายุพยายามขวางหน้าครับ กรรมการบอกว่าอย่าใช้แขนขวางหน้านะครับอันนี้เป็นคิกบ็อกซิ่งครับห้ามครับเข่าขวามาเจอเข่าซ้ายคืนครับ แหมล็อกคอตีเข่าแบบนี้กรรมการต้องแยกครับ หมัดซ้ายขวาครับไซโยกได้ไปครับเข่าซ้ายครับไซโยกอายุนี่ยังวืดอยู่ครับ เริ่มไม่เป็นรูปไม่เป็นทรงครับเข่าซ้ายครับทางด้านของไซโยกครับ อายุว่าอย่างไรดีครับว่าพลือครับอายุครับ หมัดขวาครับไซโยกหมัดแหมหมัดขวาไม่โดนครับอายุจังหวะนี้ ค้ำไว้ก่อนครับทางด้านของอายุครับ แต่พับในครับไม่โดนดีครับ ทางด้านของไซโยกก็เริ่มจะเบาเครื่องลงแล้วครับ อย่าไปก่อนครับทางด้านของไซโยกครับ อายุว่าพลือดีครับอายุหมัดซ้ายไซโยกครับเข่าซ้ายครับไซโยกครับแหม อายุพยายามโต้นะครับแต่ว่าโต้ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับแข้งซ้ายครับทางด้านของไซโยกหนึ่งผาง อายุว่าพลือครับอายุว่าพลือ แหมเจอหมัดขวาจากไซโยกครับจังหวะนี้ ขยับเดินหาครับเข้ามาครับอืมเตะขวาตามด้วยแข้งซ้ายลำตัวครับทางด้านของไซโยกครับ อายุขยับเดินเข้าหาครับพี่เลี้ยงก็ลุ้นเหลือเกินครับอ่ะรัวหมัดเข้าใส่ไซโยกเข้าเป้ามากกว่าครับ ว่าอย่างไรครับอายุครับ อายุอายุแหมอายุคิดไม่ออกครับเจอหมัดขวาของไซโยกเข้าไปครับกระตุ้นสมองครับ แหมจังหวะนี้ครับ หมัดซ้ายไซโยกเจอแข้งซ้ายเจอแข้งขวาอายุเจอแข้งซ้ายไซโยกครับอืมเข่าไปอีกทีครับแล้วล็อกเอาไว้ครับ อืม กรรมการแยกออกมาครับว่ากันใหม่ครับขยับเดินหาครับหมดยกที่ยกพิเศษครับ หมดยกพิเศษไปครับ แหมพี่เลี้ยงก็มั่นใจครับ ว่าเราน่าจะได้แน่นอนครับเพราะเมื่อสักครู่นี้ตามสายตาแล้วนี่เราได้เยอะกว่าครับดูครับหมัดขวาหน้าสะบัดครับ จังหวะนี้ครับแล้วดูครับนี่ไม่ถึงครับแล้วตามด้วยหมัดขวาทันทีครับ ภาพช้าอุ้ยเข้าไปเต็มคางครับแหมหน้าสะบัดเลยทีเดียวครับ